เรื่องเล่าเช้านี้ 8:01 น.ท่านผู้ชมครับ อย่างที่บอกไป
ค่ะ
เราเห็นโผคณะรัฐมนตรี ออกมาตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งแบ่งกระทรวง
ค่ะ
ขั้นที่สองเปิดโผเลย ไอ้เปิดโผเนี่ยผมคิดว่าเกินไปสักนิดหน่อย เดี๋ยวนี้มีการจัดโผกันทางโซเชียลเป็นที่น่าตื่นเต้น
ค่ะ
แต่ปกติวิธีการทำข่าวเนี่ย หนึ่ง มันต้องได้จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือก่อน
ค่ะ
มีอำนาจน่าเชื่อถือ ข้อที่สอง เราก็ต้องเดาด้วยว่าเขาพูดออกมาเพื่อเขาหวังผลอะไรไหม
อืม
มันจะได้เอามาวิเคราะห์แล้วก็ประมวลเป็นข้อเท็จจริงที่อาจจะเกิดขึ้นแต่ยุคนี้สมัยนี้เรื่องของโซเชียลน้องไบร์ท
ค่ะ
พี่เชื่อว่าแบ่งกระทรวงคุยกันคร่าวๆ
ค่ะ
เป็นการส่วนตัวนะ อันนี้วิเคราะห์สักนิดหนึ่งเพราะถามใครเขาไม่รับหรอก เชื่อว่าคงคุยกันคร่าวๆเรื่องกระทรวงแต่จะเอาวาระงานถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ท่านี้ไอ้ที่ผ่านมา ข่าวมาบอกก้าวไกลนำเสนอ1 2 3ประหนึ่งมหาดไทยกลาโหมคลัง ลามไปถึงกระทรวงเศรษฐกิจดิจิทัลอะไรประมาณนี้ เมื่อวานนี้ต้องมีแหล่งข่าวจากพรรคเพื่อไทยเอามาบอก ไม่เคยคุยกันเลย แล้วไม่เข้าใจจุดประสงค์ของการปล่อยข่าวนี้เพื่ออะไร
บอกบรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยอะค่ะต่างก็งงแล้วก็ไม่เข้าใจว่าโผมันออกมาได้ยังไงคืออยู่ระหว่างการทำ MOU ร่วมกันเท่านั้นแหละถึงแม้ว่าจะพูดถึงกันบ้างเรื่องตำแหน่งประธานสภาตำแหน่งรัฐมนตรีก็เป็นการพูดกันคร่าวๆไม่ได้ลงลึกรายละเอียดถึงขนาดว่าใครจะไปดำรงตำแหน่งไหน แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไอ้เอกสารที่ถูกเผยแพร่ออกมาถูกปล่อยออกมาเนี่ยแหล่งข่าวระดับสูงของเพื่อไทยบอกมันไม่ได้มาจากเพื่อไทยนะเพื่อไทยไม่มีส่วนรู้เห็นและมองว่าคนปล่อยไม่เป็นสุภาพบุรุษในการเจรจา
ใคร
ทำไปโดยมีเจตนาแอบแฝงบางอย่าง
ขณะที่คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็ถูกถามถึงเรื่องนี้โผครม.ระบุตัวบุคคลเป็นคณะรัฐมนตรีกับพรรคก้าวไกลแล้วยืนยัน ไม่เคยคุยกัน แม้ทั้งเก้าอี้ประธานสภาที่บอกว่าต่อรองกันอยู่ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ คือต้องบอกหลักเนี่ยต้องพรรคอันดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงเมื่อการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
ที่ประชาธิปัตย์อันดับ3แต่ว่าได้คุณชวนเป็นประธานสภา
นาทีสุดท้ายเลยจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
จะประชาธิปัตย์ร่วมไหมขอประธานสภา
ค่ะ
โหวตคุณชวน จำได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
จำได้
แต่โดยหลักในอดีตที่ผ่านมาจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แต่สุดท้ายอยู่ที่เขาคุยกันใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ขณะที่ทางด้านของทีมนโยบายคนสำคัญของพรรคก้าวไกลเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
คุณเดชรัตน์สุขกำเนิด ซึ่ง เป็นคนที่ปรากฏชื่อในโผครม.ที่ว่อนอยู่ในโลกออนไลน์ นี่โผบางโผนี่ถึงขนาดอุ้งอิงเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศน้องไบร์ทหรือมันจะเป็นไปได้นะ หรือไงมันก็ดูน่าตื่นเต้นนะ คุณเดชรัตน์เมื่อวานนี้ว่ายังไง ข่าวลือและครม.แฟนตาซี
บอกณสถานการณ์ปัจจุบันการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่ได้ไปถึงขั้นตอนการแบ่งสรรกระทรวงหรือรัฐมนตรีใดๆเพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาในช่วงนี้ว่าใครรวมถึงผมด้วยจะนั่งกระทรวงไหนล้วนเป็นข่าวลือครับผมตัวผมเองไม่รู้สึกเสียหายหรือหงุดหงิดกับข่าวลือนี้ผมเข้าใจว่าหลายท่านก็อยากทำคล้ายๆกับเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกที่พวกเราผู้ชมก็อยากจะจัดทีมที่ดีที่สุดของเราเองสำหรับแมตช์ต่อไป
ก็ประมาณหรือไม่ก็คาดการณ์ประมาณนั้นก็เลยเสนอเลยต่อไปนี้นะเอาให้ชัดเถอะ
แทนที่จะเสนอลักษณะที่ได้ยินมาว่าเหมือนพวกข่าวลือทั่วไปท่านลองเขียนให้ชัดๆไปเลยว่าข้าพเจ้าหรือกลุ่มของข้าพเจ้าเสนอว่านี่คือครม.แฟนตาซีของข้าพเจ้า
นั่นเดี๋ยวจะทำนะคุณเดชรัตน์อย่าท้านะ
ค่ะ
เดี๋ยวทำจริงๆนะ
แล้วก็เปิดให้ผู้คนถกเถียงวิพากษ์วิจารณ์เสนอแนะแบบนี้เลยดีไหมครับ บอกเสนอชัดเจนจะได้เคลียร์ว่าไม่ใช่ข่าวลือครับผมและคนที่มาอ่านเขาจะได้ไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่เขาจะไปครุ่นคิดกับครม.แฟนตาซีของท่าน
คือผมดูโอ้โหเดี๋ยวนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ค่ะ
มัน
ช่วยกันจัดใหญ่เลยใช่ไหมคะ
<laughs> นั่นน่ะสิฮะก็เป็นประเด็นแฟนตาซีที่น่าสนใจ
ค่ะ
ขณะที่ย้อนกลับมาท่านผู้ชมพูดถึงออนไลน์ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและในโผจะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ค่ะ
นั่น ในโผ ทวิตข้อความ เมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพด้วย มีคนเอา quote นี้ของผมไปทำ fake news
แล้วไปพิมพ์ข้อความเพิ่มแล้วส่งต่ออยู่ในกลุ่มไลน์ต่างๆค่ะ
ท่านผู้ชม คุณวิโรจน์บอกว่ายังไงเอาดูแคปสิมันจะได้เห็นชัดน้องไบร์ท
ดูโค้ดของคุณวิโรจน์ก่อนนี่ที่เขาเอามาแล้วก็เผยแพร่กันบอกไม่ต้องกลัว
ของจริง
ค่ะ
เนี่ยจะเขียนว่า ไม่ต้องกลัวว่าผมจะเข้ามาเปลี่ยน
เพราะถ้าผมเข้ามาได้ผมจะเปลี่ยนแน่นอน
เป็นวิโรจน์ที่ผู้สมัยรับสมัครเลือกตั้งผู้ว่า
กทม
ใช่ไหม
ค่ะ
14 พฤษภาคมปี 65 อันนี้คือของจริง คุณวิโรจน์เอาฉบับที่ถูกตัดต่อเติมเนื้อเข้าไป ไม่ต้องกลัว ว่าผมจะเข้ามาเปลี่ยนเพราะถ้าผมเข้ามาได้ผมจะเปลี่ยนแน่นอน ผมเปลี่ยนแน่ป้ายจุดๆๆในมหานครต้องไม่มี สองประโยชน์หลังข้างล่างเนี่ย ไม่จริง
ค่ะ
คุณวิโรจน์เนี่ยบอกว่ามีคนบอกผมว่า
มีคนบอกผมว่าเดี๋ยวจะแคปภาพเนี่ยแล้วเอาไปแจ้งมาตรา112และพรบคอมจะไปเอาผิดคนที่มาตัดต่อและเอาไปเผยแพร่คุณวิโรจน์บอกผมขอว่าอย่าทำเลยครับเพราะผมไม่สนับสนุนการใช้มาตรา112และพรบคอมในการกลั่นแกล้งกันครับ
นั่นก็แปลว่าวิโรจน์ไม่เอาเรื่องหรอ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ